เอาละก็ มาโปรโมทให้ คุณคนนี้ครับชื่อว่า JOSEPH_STALIN <laughs> ก็ ก็มาโปรโมทให้เขานะครับ ก็เขาแบบไม่มีใครติดตามคนติดตามแค่สิบเก้าคนก็อย่าลืมไปแวะติดตามเขาด้วยนะครับ ก็เขาทำ หนังเกี่ยวกับสงครามนะครับ ก็ดูโหดดูจากหน้าตาแล้วคงจะโหดน่าดูนะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ทุกคนนะครับ ฝากติดตามช่องเขาด้วยนะครับ โอเค ก็ตามนั้นนะครับ
Oh shit!
อ้าว สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่ะทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เออช่องผมนั่นแหละขี้เกียจพูด <laughs> เดี๋ยวหาว่าผมบ้า โอเค วันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ ก็ผมเนี่ยไม่ค่อยเวลามาอัดคลิปเท่าไหร่เลยก็ผ่านไปตั้งเกือบจะสองสัปดาห์ แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับ เพื่อนใหม่นี่แหละเขาเล่นเกม World of Tank เกมรถถังนี่แหละ แล้วก็เป็นผู้ที่รู้เรื่องสงครามเยอะมาก แล้วก็เป็นคนชอบอนิเมะจริงๆ <laughs> ก็อย่าลืมไปติดตามเขาด้วย แล้วก็ฝาก กดไลค์ที่ช่องเขากด subscribe เขาช่องเขาด้วยนะครับ ผมว่าโปรโมทช่องเขานี่แหละใครอยากใครเป็นเพื่อนเอ่อใครอยากให้ผมโปรโมทเดี๋ยวผมโปรโมทเอง ฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าต้องมี
Okay.
เฟซผมไม่แล้วก็ Messenger ผมต้องมาทักส่วนตัวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็วันนี้คลิปในวันนี้ก็ ผมจะมา replay เรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับแข่งขันนี้ครับ ไม่ต้องถามหรอกแข่งขันอะไร คือแข่งขัน Art of War ครบรอบห้าปีแล้วก็ไม่ต้องถามทำไมผมแพ้บ่อย ผมเนี่ยแพ้บ่อย เล่นไม่เป็นตอนแรกนะหลังๆผมเริ่มจะเล่นเป็น ทุกคนก็เล่นเป็นบ้างไม่เล่นเป็นบ้างโอเค บางคนก็ถามมาถามผม ก็ตามนั้น โอเคสำหรับวันนี้ก็อีกอย่างผมไม่สิบเก้านะครับ ไม่ต้องแปลกใจหรอกทำไม ทำไมผมหายไปนานขึ้นเรื่อยเร็วใช่ไหมก็ไม่ใช่ละผมเล่นไปเรื่อยๆนี่แหละ <laughs> โอเค พอครับการแข่งขันนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา replay ทั้งหมดสองการต่อสู้นะ ไม่ใช่แค่การต่อสู้เดียว แค่การต่อสู้เดียวมันก็ เร็วไปนะไม่ต้องถามหรอกผม พี พี มากี่รอบก็เล่นมั่วนี่แหละ แบบ เจอศัตรูโหดก็กดยอมแพ้ไป เจอคนปกติก็สู้ต่อไป เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ มันอะไรนะ อันนี้อันที่สองนะครับ ก็ แม่งโคตรเยอะเลย โดยอ่านี่ครับ อันนี้เป็นการต่อสู้แรกสักก่อนนะครับ สิบเอ็ด นาที โอเค รับชมกันเลยครับ ก็คลิปสำหรับคลิปแข่งขันเนี่ย มันเป็นคลิปแข่งขันแบบทำลายฐานศัตรูก็ปกตินะครับทำลายฐานศัตรู แต่ที่ไม่ปกติคือว่าทรัพยากรต้นเกมนะ แม่งนิดเดียวมาก สามสิบสี่สิบ เอง แต่อีกอย่างนะครับ ถ้ามีหลอดขึ้นนะ แข่งขันนี้นะ จะมีจุดให้เราไปยึดนะ ซึ่งจุดนั้นเนี่ย ถ้าเราไปยึดทรัพยากรแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ขึ้นนะ ถ้าเราไปยึดทรัพยากรนะ ไอ้จุดสีดังกล่าวนั่นนะมันจะไปโผล่ที่หน้าฐานศัตรู ซึ่งในจุดนั้นนะประกอบไปด้วยกล่องกล่องฟรีบูธฟรี ทองฟรีแล้วแต่คุณจะได้นะ แล้วแต่กล่องที่คุณสุ่มได้ อันนี้ผมเก็บทรัพยากร เอ๊ะผมสอดแนนฐานศัตรูต้นเกมสอดแนนเออหลอดนี้ขึ้นนะครับ ห้ามเก็บทรัพยากรเด็ดขาด ถ้าเก็บเนี่ยไอ้สีเขียวเนี่ย มันจะไปโผล่หน้าฐานศัตรูนะ โอ้โหศัตรูชั้นสองเดียวนั้นเนี่ย แล้วก็ต้นต้นเกมแล้วก็ผมสร้างรถลาดตระเวนนะ เพราะว่าต้นต้นเกมนะ ถ้าเกิดศัตรูยังไม่เอาลงผ่านนะนะแปลว่ามันอาจจะเอาทหารราบมายึดมายึดจุดได้นี่ผมสร้างรถลาดตระเวนรัวๆเลยหรือมันถ้าเราจะเอาโฟเทสในเวลานี้ก็คือว่าไอ้จุดมันจะโผล่นะ ก็โผล่มาแล้วนะครับนี่ไงนั่นคือที่โผล่แล้วเราสามารถเก็บทรัพยากรสบายตามอัธยาตามอัธยาศัยของคุณนะครับ ถ้าเกิดจุดนี้โผล่มาเมื่อไหร่เราสามารถเก็บทรัพยากรตามอัธยาศัยนะครับ ก็เหมือนกับแข่งขันทรัพยากรนั่นแหละ โอเค ทุกอย่างทุกอย่างก็ไปได้สวยนะครับ <coughs> อ่ะดีครับ อ่านี่ไงครับ จะมีกล่องทรัพยากรประมาณร้อยหกสิบอัพหกร้อยหกสิบนะครับ พร้อมกับกล่องบูสบูสกล่องแดง กล่องฟ้าแล้วก็กล่องทอง ถือว่าคุ้มนะ โอเคหยิบได้ตามสบาย แล้วก็ผมสอดแดนฐานศัตรูและเห็นว่ามันมีค่ายทหารสองโรง ผมรู้มันต้องเอา hammer กับทหารราบแน่นอน ซึ่งผมรู้เทคนิคแก้ทางแบบ easy แล้วจังหวะนี้ ผมก็ขึ้นชั้นสามนะครับ แล้วก็ boost ทองไป แต่ว่าผมสร้างโรงเก็บทรัพยากรห้าโรงสักก่อนถึงจะขึ้นได้ อ่านี่ไงครับศัตรูยิ่งเก็บนะศัตรูมันยิ่งเก็บทรัพยากรยิ่งโผล่ที่ฐานผมนะ ถือว่าดีนะ อือฮึโอเค ผมเอารถลาดตระเวนไปสอดแนมมันนะครับ เพราะว่ารถลาดตระเวนมันเร็วไงล่ะ บังเกอร์สินะ จัดไป อืม hammer ชั้นสามทหารราบเพียบเลย คุณก็รู้ จี หก แน่นอน จังหวะนี้เมื่อผมเห็นทหารราบมันเยอะเนี่ย ผมก็เลยเอาหอตาทนายกันสิครับรออะไร แก้ทางได้ดี ไว้ใจคุณภาพ ถ้าคุณอัพมาดีนะ อือโอเค ผมกองไว้ตรงนี้อีกอย่างครับ ผมจะตั้งรับนะครับ ไม่บุก ผมไม่เป็นตอนแรกนะ ผมจะไม่เป็นสายบุกเพราะต่อต้านนะบางครั้งนะ ให้สมาพันธ์บุกมาก่อน และเมื่อสมาพันธ์บุกมาเนี่ย และทหารมันตายหมด และทหารเราเหลืออยู่เพียบเยอะมาก แล้วสามารถตอบโต้แบบตีสวนกลับได้นะครับ บุกสวนกลับนะแต่บุกให้ระมัดระวังนะครับ บุกแบบ บุกไปเทียสอย่างไม่ใช่แบบบุกทะลวงเข้าไปเลย ให้เราแบบกดดันศัตรูครับ ห้ามบุกเข้าไปอย่างเดียวครับ เราต้องกดดันห้ามบุกอย่างเดียว แบบบุกเข้าไปนะไม่ได้ไม่ได้ no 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 แบบนั้นเป็นความคิดที่แย่ เพราะศัตรูนะบางทีศัตรูอาจจะตั้งรับ แล้วก็ จัดการหน่วยเราหมด นี่แหละคือเทคนิคการตอบโต้แบบถูกวิธี โอเค เก็บ โอเคดูที่อะไรเอ่ย อืม โอเค จังหวะนี้ผมได้สร้างฮอเพิ่มเอาฮอมาไว้ตรงเนี้ยเนินตรงนี้นะ ศัตรูถ้าเกิดศัตรูไม่เอาทางอากาศนะเราเราโกงจริงๆนะเราสามารถเปิด map ศัตรูเปิด map ได้นะ โอเค อือเห็นทหารราบมันไม่มีอะไรมากหรอก แต่เมื่อผมเห็นว่ามันเอา จี หก จริงๆ และกองกำลังของมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้ ผมก็ทำนายดูว่านั่นไงมาจริงๆด้วย มาเยอะได้นะ นี่คือวิธีแก้ทางนะ ตาทนายแนวหลังแล้วก็ jungle แนวหน้า แล้วก็เปิดโหมดลาดตระเวนเพื่อให้ยิงแบบ ยิงทุกหน่วยที่มันเจอนะ เรียบร้อยนี่คือวิธีแก้ทางนะครับ แต่ศัตรูกะจะไม่ให้ผมเอากล่องใช่ไหมถามจริง <laughs> ตาทนายมันมีประโยชน์ต่อต่อโต้ตอบโต้แฮมเมอร์ได้ดีนะ อย่าดูถูก จังหวะนี้ก็ศัตรูได้ทำการทำลายฐานทิ้ง เพราะว่าไม่ยอมให้เอากล่องเลยหรือ โอ้พระเจ้า ไอ้หมอนี่เอ๋ย อืมน่าหมั่นไส้จริงๆ ก็ จี จี ครับ จี จี ยังไงก็ได้ boost แล้วก็อะไรนะยังไงผมเก็บกล่องแรกไปได้ ก็ถือว่าดี ก็แข่งขันนี้จำไว้นะครับ ขึ้นชั้นสามให้เร็วที่สุด แล้วก็ ระวังสาย rush ด้วยนะ แล้วก็อย่าไปเก็บทรัพยากรเมื่อขึ้นหลอดตอนไหนอย่าเพิ่งไปเก็บเพราะทรัพยากรเหล่านั้น มันจะไปโผล่หน้าหน้าฐานศัตรู ถ้าเกิดอีนี่อีกอย่างทำไมผมว่า ถ้าเกิดดีกว่านี้ถ้าเกิดผมแบบมา cast แข่งขันนี้มาอัดคลิปแข่งขันนี้ต้นๆนะ เพราะทุกคนจะเข้าใจสงสัยป่านี้ทุกคนอาจจะ งงงลืมลืมหรือก็แพ้บ่อยเหมือนผม <laughs> ไม่แปลกใจแล้วผมก็แพ้บ่อยนั่นแหละ แพ้จริงๆเพราะผมไม่รู้เล่นยังไงนะ โอเคไหนได้แข่งขันอีกอันหนึ่งแข่งขันอีกอ่าโอเค อันนี้สิบห้านาทีก็เมื่อเมื่อกี้สิบสิบเอ็ดนาทีใช่ไหมจัดไป ผมต้องอัดสองแข่งขันนะครับ ถ้าผมอัดแค่แข่งขันเดียวเนี่ย ทุกคนอาจจะเห็นแล้วอาจจะงงว่า เออไม่ใช่คลิปมันจะสั้นนะผมต้องการคลิปยาวๆนะและอย่างนะ ทุกคนหลายคนอ่ะถามผมว่าแก้ทางพวกสายบุกยังไง อ่ะ แข่งขัน อันนี้สายบุกที่แท้จริงโอเค ไอเนี่ยของผมเจอสายบุกแบบเร็วมาก ไม่บุกของพวกคุณเนี่ยบางคนนะเวลต่ำๆก็จะเจอสายบุกแบบช้ากว่าผมอีกแต่พวกคุณอาจจะตั้งรับไม่ทันนะแต่ผมตั้งรับทัน เพราะผมรู้เทคนิคการตอบโต้ อือฮึอันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็นี่ก็ชื่อว่าเส้นทางจากัวซึ่งทรัพยากรจะโผล่ตรงนี้ตอนแรกนะ อืมแต่ตัวอะไรเอ่ย ชัดแจ๋วจริงๆชัดแจ๋ว Full เอช ดี จริงๆเรืออากาศยาน ชั้นสามแน่นอนเร็วๆมากเลยนะหมอนี่ แอะ ผมเสือกไปเก็บหนึ่งทรัพยากรเฉยเลยนี่ไงทรัพยากรมันจะย้ายไป ทีละนิดทีละนิดนะ อ่าโอเค ผมได้เอาอามาดิโลมาด้วยนะเพื่อทำการวางกับระเบิดนะ ก็หลังจากที่เก็บหลังจากที่ จุดตรงนี้โผล่แล้วก็สามารถเก็บทรัพยากรตามอัธยาศัย อืมฮอไอ้นี่หมอนี่เอาฮอมาสอนในนี่นาฉลาด อืมอืมอืมอ๋อ อือฮึไม่มีอะไรมากหรอกจังหวะนี้ เนี่ยเออเอาเอา for test for test พอ อืมเอาเฮ้ยชั้นสอง Hammer อ๋อใส่ Hammer กับกับอันนี้นี่เองจัดไป แต่ถ้าเกิดมันเห็นว่าคือผมเกิดขึ้นชั้นสามมันบุกผมได้เลยนะแต่ผมต้องระ ระแวงว่าฮอมันจะสอดแนมเมื่อไหร่อ่าคิดผิดละที่คิดผิดละที่จะเก็บทรัพยากรทรัพยากรจะเริ่มจะโผล่ที่หน้าฐานผมนี่ เอามาที่นะครับแล้วก็ อืม โอเคฐานราบแอะ แอะคิดผิดคิดผิดที่จะเก็บทรัพยากรนะคิดผิดแล้วนะสหายสหาย อือหือ ขอรถตระเวนสอดในอีกทีกลัวมันจะเอาเครื่องบินหรือเปล่าไม่เอาหรอกเอาแต่ฮอล้วนๆนะไอ้หมอเนี่ยแต่ฮอโอ้โหชั้นสามแล้วด้วย ผมต้องระมัดระวังแล้วจังหวะนี้ ผมเอาทหารราบแต่ที่ผมเอาแต่ทหารราบเพราะว่าทหารราบเนี่ยพอเอาทหารราบผสมกับทหาร อาร์ พี จี กับทหารตัดไหนนะ ก็คุณก็รู้ทหารราบเนี่ยเอาไว้กันพวกอะไรนะ Hammer พวก Hammer ยิงทหารราบไม่ค่อยเข้าแล้วก็ทหารสไนก็จกเกาะมันจกเกาะสองแรงนะครับไม่ใช่ถือว่าเบา ตากระสุนสไนเนี่ยจะเกาะหนึ่งแรงก็จริงแต่เกาะสองมันก็เจาะปานกลางนะไม่ถือว่าแรงเท่าไหร่แต่เกาะสามยิ่งเกาะสามเจาะยากมาก พูดจริงนะครับ โอเคหลังจากที่ โผล่แล้วทรัพยากรผมสามารถเก็บทรัพยากรตามอัธยาศัยแบบแล้วแต่คุณจะเก็บหรือไม่เก็บแล้วแต่คุณเลยแต่ทรัพยากรจะอยู่ที่ประมาณสามสิบสี่สิบเองไม่เยอะหรอก นี่ไงอ่าโอเคศัตรูเริ่มจะบุกมาแล้ว แล้วผมเนี่ยยังไม่ทันได้ตั้งรับเลยศัตรูโอ้ my god เยอะมากอ่ะ ทุกคนอาจจะเจอเวลต่างๆเจอแบบนี้อ่ะนี่คือวิธีแก้ทางนะครับการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นจังหวะนี้เป็นยังไง ข้อความหาอะไรหาอะไรอีกโอเคจังหวะนี้เป็นไง กองกำลังของผมเหมือนจะน้อยกว่ามันแต่ใจผมเนี่ยแข็งแกร่งกว่ามันมั้ง <laughs> โอ้ my god โอ้ my god จริงๆนี่คือไซส์ทำไมผมเกลียดฮอฝ่ายสหพันธ์นะโคตรถึก อือหือ ไปสร้างทหารสไนทหารมาล้วนนะครับแต่นึกว่าผมจะสร้างทหารสไนแต่ว่าผมสร้างทหารธรรมดา ก็ทหารสไนยิงฮอแรงอยู่นะ ยิงฮอแรงอยู่จริงๆครับ เอ๊ะก็โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห อือหือ อือหือ ไอหมอนี่มันเอาทหารพีจีกับแฮมเมอร์กับฮอนี่นา แต่ผมกันได้ไงล่ะ <laughs> เห็นตาโอ้โหไอฮอมันก็กวนตีนจริงๆนะ ผมก็ตอบโต้มันได้นะครับนี่ไงตอบโต้มันได้ โอเค จังวันนี้ก็โอเค เจอกันทนนะครับไม่เจอกันปัดกลางหรอก <coughs> เพราะด่านนายมาด้วยอ๋อการต่อสู้เนี่ยเลยก็ผมเมื่อทำการจะบุกตอบโต้มันต่อเพราะว่ามันเสียกำลังถ้าผมปล่อยให้มันนานๆเนี่ยมันจะเอาซูดก็ได้ โอ้โหต้องพานักจู่โจมสามลงบุกสิครับรออะไร แล้วผมเก็บกล่องก่อน เนี่ยผมเก็บกล่องซะก่อน <laughs> กล่องฟรี โอเคผมทำได้นี้ทิ้งและเตรียมจะบุกมัน แต่สิ่งที่ผมแปลกประหลาดคือว่ากำลังของมันนะมันหายไปหมดแล้วว่าไม่สิ่งที่ผม ไว้ใจมันไม่ได้คือว่ามาจะร้อยผมตรงเนี้ยตรงนี้หรือผมใช้เทคนิคนี้นะครับย้ายฐาน <laughs> ย้ายฐานซึ่งผมต้องทำลายฐานเอ่อทำลายฐานมันก่อนมันอีกอย่างแข่งขันนี่เกี่ยวกับทำลายฐานทัพศัตรูนะครับไม่เกี่ยวกับอะไรหรอก โอ้โหมันเห็นกำลังของผมเรียบร้อย โอเคดูที่จะไม่เป็นไงเอ่ย เบิร์โมลาดตระเวนโจมตีทั่วทิศทั่วแดนสิครับแล้วก็บูสต์ทองเลยครับอย่ามัวแต่รอช้า เนี่ยไงผมทำนายได้ถูกว่ามันต้องมาบุกตรงนี้ ผมต้องสเปรย์ก่อนเอาไว้เพื่อ ย้ายฐานนะครับ <laughs> ฉลาดไหมวะผมนี่ <laughs> แล้วปรากฏว่าผมก็ทำได้ดีนะแต่ว่าทหารส่วนมากเนี่ยมีแต่ทหารสไนกับทหาร แต่เท่าที่ผมมี jungle มาด้วยถ้าไม่มี jungle วันนั้นก็ ผมแพ้ และมันขึ้นชั้นสี่ด้วยอู้เอาจริงดิ เรียบร้อยหมอนี่ก็ทำการบุกผมสินะจัดไป กับระเบิดไม่กลัวกับระเบิดด้วย อ่าย้ายฐานนี้สิครับเราเลย โอเคมันพยายามจัดการแต่เสียใจด้วยผมล้อมผมล้อมตรงนี้ยังผมในลานสนามเนี่ยเพราะไม่ให้มันสร้างหนีถ้ามันสร้างหนีก็เรียบร้อย โอ้โหโอ้โหต่างคนต่างบุกสินะโอ้โหต่างคนต่างบุกจังไว้เป็นไงผมเนี่ยกำลังถูกโจมตีแต่ผมย้ายฐานหนีทัน <laughs> ไม่แดกใช่หรอกวันนี้ อือหือ อือหือ โอ้โห และทหารสูงประชาการมันต้องถึกจริงๆ แต่ไม่นะทหารราบมันตรวจจับว่าผมเห็นเห็นผมย้ายฐานโอ้ไปก็จริงๆโอ้ยจังไว้เป็นไงโอ้ยอีกอีกสามลงอีกสามลงโอ้ยอืมนิดเดียวนิดเดียวโอ้โหสมบัติการใหม่แล้วจัดไป แกสร้างอย่างไรผมก็สร้างด้วยเซ่ โอเคอ่ะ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 โอ้ยเลย อ่าฮ่าชนะครับ จี จี ชนะแบบชิวเฉียดจริงๆนะต่างคนต่างบุกนี่คือนี่คือข้อดีของ jungle นะ damage ไม่ค่อยเท่าซูดนะแต่ยิงเร็วยิงไกลและ แม่งอัตรายิงเยอะจริงๆแค่สี่สิบหกถือว่าเยอะแล้วนะ ยิงสองนัดด้วยเอาล่ะก็เป็นสำหรับคลิปในวันนี้นะครับสำหรับแข่งขันนี้นะครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะครับแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับเจอกัน เย้